ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนรู้ไหมคนไทยตอนนี้คิดถึงลุงตู่
ชัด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 
ลุงรู้ไหมตอนที่ลุงไม่อยู่ชีวิตหดหู่ต้องกู้เงินซื้อไข่
แต่ เมื่อก่อนเคยว่าลุงไว้ต้องขออภัย ตอนนี้ซ้ำใจ ไข่แพงกว่ายุคลุงตู่
ไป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 
ไปไหนล่ะ
ไปกู้เงินซื้อไข่
คิดถึงคิดถึงลุงตู่ตอนนี้ไข่แพงกว่ายุคลุงตู่ <laughs> ตลกดังฮะตาสว่างแล้วนะครับ นะ พี่คิงก่อนบ่ายแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะไม่รู้จักชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับก็มาร้องเพลงโอดอวนขอโทษนะครับที่เคยด่าลุงตู่แต่ตอนนี้ ไข่แพงกว่าลุงตู่แล้วนะ <laughs> นะแต่พี่คิงแกเป็นไอ้นี่อยู่แล้วอยู่พลังประชารัฐอยู่แล้วใช่ไหมตอนนั้นแกก็ลงสสเหมือนกันนะแกก็ลงสมัครสสเหมือนกันนะครับ อยู่พรรคลุงป้อมนั่นแหละนะแกก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้ลุงตู่นะแกก็ทำเสียงล้อเลียนนะมีปัญหาอะไรฮะมีปัญหาอะไรฮะ เดี๋ยวทุ่มดูโพเดียมแหละเนี่ย นะ นี่แหละนะครับเนี่ยก็ เอาเป็นว่าตอนนี้หลายๆคนนะฮะก็ตาสว่างแล้วนะครับใครที่เคยด่าลุงตู่ใครที่เคยว่าลุงตู่ตอนนี้นะก็หันมาทำคลิปลง TikTok กันหมดว่าเอ้ยฉันขอโทษนะฉันที่ว่าลุงตู่ฉันอยากจะคิดถึงลุงตู่ นะ นะครับนั่นแหละเขาเรียกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคนเราเนี่ยต้องรอให้ ไข่ยุคประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะแพงกว่ายุคเศรษฐายุคลุงตู่จริงๆอย่าว่าแต่ไข่แพงเลยครับ ถ่านไฟฉายฮะ ไอเราก็เพิ่งสังเกตว่าถ่านไฟฉายเดี๋ยวนี้ <coughs> โคตรแพงเลยท่านผู้ชม ถ่านไฟฉายเนี่ย ซื้อเซเว่นเนี่ย สี่ก้อนเนี่ยเท่าไหร่ล่ะ69หรือ79เนี่ย แต่ก่อนมันก้อนละ5 บาท10 บาทไม่ใช่เหรอแต่ก่อน <laughs> มันขึ้นมาตอนไหนวะ เราก็ไม่ได้ใช้ถ่านนานนะ เนี่ยนาฬิกาถ่านหมดแล้วต้องไปเปลี่ยนถ่านแล้วเนี่ยคิดหนักเลยแต่ว่าถ้าไปซื้อร้านไอ้พวก20 บาทมันก็ยังราคา20 บาทอยู่แต่คุณภาพมันใช้ได้ไม่นาน นะครับถ่านประเทศจีนนะฮะ20 บาทนี่ ได้ตั้งหลายก้อน นะแต่ก็ อ่ะ นั่นแหละ นะเนี่ยครับอย่าว่าแต่ไข่แพงเลยน้ำมันก็แพง นะ ตอนนี้น้ำมันไปเท่าไหร่ละลิตร33 บาทใช่ไหมเขาตรึงไว้อยู่แต่น้ำมัน เบนซินนะฮะ47 บาทนะฮะ โอ้โหจะ50 บาทเดี๋ยวละราคาเท่าตอนน้ำมันยุคอีปูเลย นะ เนี่ยนะครับเติมน้ำมันทีก็ร้องจากร้องจากที นะ แก๊สก็แพงข้าวของก็แพง อาหารตามสั่งก็ปรับขึ้นราคาหมดทุกเจ้าขนาดเจ้าที่ว่าแบบขายถูกๆนะ เขาก็ยังขอปรับขึ้นเลยไข่ดาวขอเพิ่มขึ้นเป็น6 บาทนะโอ้ย มันจะมีเจ้าหนึ่งขายโคตรถูกอ่ะ30 บาท40 บาทให้โคตรเยอะ นะ เขายังขอขึ้นราคาเลยนะ เนี่ยฮะ ไข่ยุค เศรษฐานี่มันแพงแพงไข่ยุคลุงตู่นี่ถูกถูก นะ เมื่อวานก็เพิ่งไปซื้อมาไข่แผง150เบอร์0ปกติไข่ยุคลุงตู่นี่แผงหนึ่งก็ร้อยก็ไม่เกิน100นะแผงละ99แผงละ100เต็มที่ แต่ในนี้แผงละ150เผลอๆมีบางจังหวะขึ้นไปแผงละ200นะครับแผง170ก็มีบางทีแต่ช่วงนี้ไข่ถูกหน่อย นี่ถือว่าถูกแล้วนะ150เนี่ย นะฮะ ก็ ยุคเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐีครับกินได้กินของแพงๆไง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ